แล้วดูแม็กแกนี่
ก็ซื้อหลังคานี่มา
นะครับ เออนี่แกใส่เอาไว้รุ่นเลยเนี่ยเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันแต่ว่าตอนเนี้ยแค่เนี่ยครับของเล่นของเล่นที่แกใส่ใส่ไว้เนี่ยเนี่ยครับก็จัดเต็มโซลาร์เซลล์เป็นไงพี่
สองแผงครับสามร้อยหกสิบวัตต์สองแผงขนานกัน
โอ้โห โอ้โห ตายแล้วตายแล้วแล้วเปิดร้านอย่างนี้เนี่ยคงไม่ต้องบอกนะครับว่าใครทำให้นะครับโอ้โหพี่แล้วพี่แข็งเริ่มจากอะไรพี่มีแรงบันดาลใจอะไรตอนแรก
ก็คือตอนแรกอยากได้รถตู้
ครับ
รถตู้เพียงแต่ว่าเออแฟนก็บอกว่าซื้อรถตู้มาแล้วคันนี้ทำไง สรุปว่า เอองั้นก็ทำลองทำคันนี้ด้วยกันก็เห็นมี camper เขาก็ทำกัน
อ่า
ก็เลยตัดสินใจไปซื้อวัสดุพวกนี้วัสดุเบานะครับ
อ่าอ๋อ
พวกนี้เป็นวัสดุเบาเบามากเลย
เออเออเออเนี่ย
ที่ผูกไปข้างบนเนี่ยซื้อจากไทยวัสดุ
อืม อ๋อ นี่ครับ
แผ่นแผ่นหนึ่งยาวสองเมตรเก้าสิบเจ็ด
พวกพวกการบุ พวกการบุแล้วก็พวกฝ้าอะไรเนี่ยถ้าใครมีศิลปะเขาเรียกว่าคือมันมีแผ่นเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมาเยอะนะพี่แก่งนะ
อ่าเบาครับนี่มันมันเบา
อ่ามันคือใช้เน้นเบาเน้นแบบเก็บเสียง
เน้นเบา
อ่าสามารถทนความร้อนได้สะท้อนความร้อน
จะหนัก อ่า
ได้บ้างอะไรเงี้ยอย่าไปคิดเยอะครับตอนนี้พอ
ใช้ใช้ใช้ทนความร้อนได้ ใครนอนอย่างเงี้ยไม่พอแล้วก็นอนได้อีกชุดหนึ่ง
อืม โอ้ยนี่มีทำแผ่นพับอันนี้มาอีก
ไอ้นี่ไอ้นี่คือแข็งแรงนะครับไม่ใช่ไม่แข็งแรง
เออนี่อย่าบอกว่าทำเองหมดอีกนะ
ทำเองตัวนี้
เอ้ยเดี๋ยวพี่
ไอ้นี่ modify ไว้เผื่อเผื่อสำรองไว้นอนกระโหลกแต่ก็เคยนอนแล้วล่ะ
เรา เรา อ๋อ อ่าอ่า
ข้างบนนี้เคยนอนแล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็ใส่ของได้เยอะเลยกระโหลกบนนี้ใส่ของได้เยอะเลย
อ่า อ๋อนี่
นอนกับหมา
นี่แสดงว่านี่ลูกใช่ไหมเนี่ย เนี่ย
ใช่ใช่ตัวนี้เพิ่งเสียไปตัวนี้ไปไป
อ๋อ เอาแล้วครับโอ้ยใส่ใจด้วยพี่
ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารักเลย้
โอ
ซ่าด้วย
นี่ อ่า อ่า
นอนกับเขานี่ก็โอเค
อ่าอ่าอ่า
นี่
โอ้นี่ครับ
นี่เก็บนี่เลย
อืม หมายถึงว่าเอาเอาแบตจากบนบ้านครับ
เอาแบตจากบนบ้านโซลาร์เซลล์ก็หันไปนู่นจะเห็นโซลาร์เซลล์บนบ้าน
อืมอืม
สามสิบสี่แผงอยู่บนหลังคา
โอ้โหนู่นครับโอ้ยใครผ่านมาโซนแล้วมาเขามาปรึกษาก็ได้นะนู่นของ
โซลาร์เซลล์
ใน
ตอนนั้นมันมี แปดพัน บี ที ยู
อ่า
แปดพัน บี ที ยู ราคามันอยู่ประมาณ สองหมื่น
อ่า
สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นหนึ่ง
อ่า
จริงๆก็อยากจะได้หรอกตัวนั้นเพราะว่า
อ่า
บอกของยังไม่เข้า
ครับ
ตอนนั้นของยังไม่เข้าโอ้ตอนนี้เต็มเลยนะที่
อ่า
คุณมาโนดอะคุณมาโนดเอออุปกรณ์การเกษตรอยู่ที่สุพรรณบุรีโอ้โหเขาเยอะ
อ่า
โรงงานที่ใหญ่มากเลยใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยละใหญ่ใหญ่จริง
อื มอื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 ม อืม
คุณมาโนดอะพิมพ์เข้าไปเลย
อ่า
การเกษตรเนี่ยโอ้โหแอร์เขาดีๆหลายตัวมีหลายตัวเลย
ครับ อืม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 
มีหลายตัวเลย
อ๋อ
แล้วก็พอไปสักสิบยี่สิบนาทีเนี่ยจะลดลงเหลือเจ็ดแอมป์
อ่า
มันจะลดแอมป์จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่พูดถึงเปิดกลางคืนนะครับ
อ่า อ่าเปิดกลางคืนนะครับ
แต่กลางวันเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยลดเลยสิบแอมป์สิบเอ็ดแอมป์อยู่คงคงที่เลย
อืม กลางวันก็อย่างว่านะทุกทุกอย่างนะ
เออเพราะว่ามันมันทำงานหนัก
อ๋อ ครับ
กินเยอะกว่ากว่าพวก มันพูดถึงกินแอมป์แอมป์จากแบตเตอรี่เนี่ยกินเยอะใช้แอมป์แบตเตอรี่เยอะ
อ่า
แต่แอมป์ ดี ซี ก็อยู่ประมาณแอมป์ ดี เหมือนแอร์บ้านอะ เปิดใหม่ๆก็กินอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แอมป์
อืม
แอร์หมื่น หมื่นห้านะที่ใช้อยู่
อืม
ที่บ้านใช้อยู่ แล้วก็ก็มีพวก
อืม
อุปกรณ์จุกจิกไม่มีอะไรมากหรอกนอกจากว่า แล้วก็อาบน้ำข้างนอกเลยเวลาไปแคมปิ้งนะอาบน้ำข้างนอกมี
อืม ก็มีมีตัวนี่ทำไว้อีกอะเนาะพี่นะ
มีมีมีขาห้อยแขวนไว้เลยทำไว้เลย
อ่ามีตัวขามีอ่า อ่า
แล้วก็
พี่แกงก็เลยแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเล่นยี่สิบสี่โวลต์นะครับก็เล่นเป็นตัวใหม่ๆตอนนี้เพราะว่ามันเป็น ดี ซี ตรงมันก็สามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าขับเคลื่อนพลังนะครับไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์แปลงไฟอีก
ใช่ อืม เพราะไอ้ตัวนี้ก็ สั่งก็ทำมาเจ็ดพันกว่าบาทเจ็ดพันห้า
โอ้ เจ็ดพันห้าเหมือนกันเนาะ
คู่ละเจ็ดพันห้า
โอ้ยนี่ก็ถ้าไซส์ประมาณนี้เนี่ยอย่างวันนั้นผมซื้อที่ของ AliExpress หมื่นหนึ่งพี่แต่ว่าใหญ่กว่านี้นิดนึงแต่ว่านั่นแหละอ๋อเดี๋ยวนี้สั่งทำได้อีกเนาะ
ใช่ สั่งทำได้
อ่าเดี๋ยวเขาให้ทุกคนเพื่อนๆลองฟังประสบการณ์พี่ๆเขาเนี่ยครับบางทีลองไปคุยกับร้านพวก
สั่งสั่งพันด้ามีมีอยู่ก็อยู่
ร้านเหล็กร้านอลูมิเนียมก่อน
อยู่ชัยนาทอยู่ชัยนาทคนทำอยู่ชัยนาท
ครับ อืม
วัดขอบไปเลยเท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะทำมาตามตามรูปเลยทีเนี้ย
อืม อ๋อนี่สอง เออ นี่ครับพัดลมแกติด ระบายอากาศนี่ นี่ด้านหน้า นี่ครับเออ เออดีไซน์แบบ